สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด กล่อง V E B ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นหลังกล่องจริงๆ ผมสั่งไปแปด แต่ว่ามาสี่ ทางร้านก็บอกว่า ส่งขาดมานะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเปิดฮะ อ่า ผมจะเปิดหนึ่งกล่องก่อน เห็นเขาว่าจะมีการ์ด อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ การ์ดตัวเดิมแต่ว่าทำเป็น full art มาให้ด้วย อ่า แล้วก็สุ่มหลังกล่อง สุ่มหลังกล่องเนี่ย หวัง clan เดียวครับ คือคังเยโร่นะฮะ แล้วสุ่มหลังกล่องเดี๋ยวเราดูทีหลัง โอเค แกะสติกเกอร์แป๊บหนึ่ง จะแกะแค่อันเดียวก่อนนะ ที่แบบจะแยกทุกใบให้ ที่แบบจะเปิดดูทุกใบ แล้วก็จะแยกตัวพิเศษออกมา โอเค ฟึบ อันไหน ถ้างั้นก็ท่านี้ก่อน ฟึบ อ่า แล้วก็อันนี้ แล้วก็คังเยโร่ดีเกตนะครับ แล้วก็เกต ตัวปกติเลย อ่ะ ตัวนี้มี full art มาให้ เนี่ย แต่ถ้าเกิดมีให้สองอันเนี้ย ใครก็ต้องใส่ full art ใครจะใส่ธรรมดา ใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่อยากได้คือดีเกต ไม่ใช่ดีเกต นีโอเฟม ต้องเอาในงานแข่ง เดี๋ยวก็วนมาแจกปกติอยู่แล้ว โอเค ครั้งนี้หมดแค่นี้เหรอ โอเค ครั้งนี้หมดแล้วนะครับ Royal อ่า โอเค เขาถามว่าเป็นเกรดสี่ตัวนี้ แล้วก็ออก art นี้มา แต่จริงๆ อันนี้ออก full art มาแล้วนะ อันนี้ออก full full art มาแล้วใน อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะจาก My Turn ก็ออกวนมาให้อีก ตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ เป็น Messianic Lord Butter อ่า ตัวนี้เป็น Butter Arrow เหมือนจะเป็น อ่า ตัวซ้ำๆพวกนี้แหละ นี่ไง ตัวนี้ คือง่ายๆ พวกเนี้ย ของเหลือไม่ได้ใส่ พูดในมุมมองความเป็นจริงเลย ก็จะใส่พวก Full Art พวกนี้ โอเค ครบคน รอย่อน่าจะได้กำไรเยอะกว่าเพื่อน โอเค แล้วก็มาที่ลิงโจ๊กเกอร์ ตัวนี้ตัวกลับทริก ตัวนี้ก็กลับทริกเหมือนกัน full art อ๋อ นี่เป็น full art ของตัวนี้ อันนี้เป็นลิง ลิงกันหนึ่งใบ คังเกียร์หนึ่งใบ จริงๆ น่าทำนี่ เนีโอเฟมอีกตัวนะ ของ คังนี้ โอเค ที่เหลือก็ปกติเลย ไม่อ่านความสามารถนะครับ เพราะว่าคนเล่นการ์ดก็ น่าจะอ่านกันหมดแล้ว โอเค หนึ่ง สอง โอ้ย เห็นสีทองทองแล้ว แต่แค่อะไรแค่นั้นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ลิงเล่นได้เลยเนาะ คริสแตนดอร์ฮิล แต่ว่า ไม่ใช่ฮิล พี จี แต่ลิงเหมือนจะออกดีลิเตอร์มาก่อนแล้วชุดหนึ่ง โอเค ต่อไปก็เป็นสัตว์เทวะ ทำไมต้องพูดสัตว์เทวะต้องพูดโนวาเจโนไซแจ็คเป็นฟูลอาร์ต นี่ของชุดนี้ผมชอบตัวนี้เลย ขาดไม่ได้ โนวาก็เล่นไม่ได้ โนวาต้องใช้ของเสริม ก็คือสรุปว่าจะเป็นรอยัลนะครับ ที่จะได้กำไร เพราะว่ามีตัว full art เยอะมาก บัตเตอร์ทุกตัวมี full art แล้วก็มีอ่าตัวเกรดสี่อีกตัวหนึ่ง มาลงกัน ฟอร์สให้หนึ่ง สอง ฟอร์สสอง Excel หนึ่ง สอง Excel ก็สอง แล้วก็ให้ฟอร์สเมสซินิกมาใบหนึ่ง แล้วก็ฟอร์สของลิงโจ๊กเกอร์ แล้วก็ฟอร์สของคังเยโร่ ฟอร์สของโนวา แล้วก็ได้เป็นเอทิกบัสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเอทิก ไม่ใช่เอทิกสิ เอเซอร์ดากอน เอทิกอีกอีกไกล สวยอยู่นะครับ ใบแรก เราก็จะมาลุ้นกันอันต่อไป ก็ง่ายๆ ผมว่าบอกเลยสำหรับคนที่เล่นแล้ว พวกเนี้ย ทิ้ง <laughs> ถ้าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะ ไป อันนี้ผมแยกให้ดูชุดเดียวนะ ที่เหลือผมจะ เปิดเฉพาะหลังกล่องเลย เราจะไม่แยกให้เสียเวลา แล้วเราจะดูว่าสี่กล่องเราได้อะไรบ้างเนี่ย จริงๆ สั่งไปแปด เจ้าของร้านส่งมาพลาดไปหน่อย เสียดายเหมือนกันว่าจะเปิดโชว์ โอเค ใบแรกไม่ใช่ ใบต่อไปครับ ฟึบ <sighs> เมสไซอานิกครับ ครับ จบแล้วชีวิตครับ ไม่ได้ดีใจเลย คือไม่ได้ดีใจ ถ้าถ้าได้พวกสายบัตเตอร์พวกนี้นะ ผมบอกเลยสำหรับผมนะ เมสไซนิกสีทองอาจจะดูสวยก็จริงอีกอีกตัวหนึ่งนะ อาจจะสวยแล้ว ก็แค่นั้นแหละสำหรับผมถ้าเกิดได้เมสไซนิกได้ดอทิกเกอร์ลิงโจ๊กเกอร์ยังดีใจกว่า อุ้ย โดนขาตั้งกล้องด้วย ไม่เป็นไร ฟึบ โอเค มาเลย ใบแรกเหมือนเดิมไม่ใช่ เรามาดูใบที่สองใช่ไหม เราลุ้นแบบไอ้นั่นดีกว่า ลุ้นแบบลุ้นเลยอ่ะ ผมชอบ ผมชอบ วี อาร์ Human เกรดสอง เนี่ยนะ ไม่อยากได้ครับ <laughs> ตรงๆคือไม่อยากได้ รู้สึกเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้สิ ดีเกสผมหายไปไหนอะผมอยากได้ดีเกสสุดแล้ว อันดับแรกเราต้องด้านล่างลุ้นมาครับ พลังหมื่นสาม รหัส วี อาร์ พลังหมื่นสาม ฟึบ ลุ้นแบบเด็ก ลุ้นอะลุ้นหวย เอส วี อาร์ นะครับ พลัง หมื่นสาม เฟรมดากอน คางเงโร่ ดิเกรสครับ นี่สิตัวที่อยากได้ของจริง นี่แหละ ตัวที่อยากได้มันต้องตัวนี้ แหม มาออกตัวอะไรพวกนี้เนี่ย พวกเนี้ย ไม่มีความหมาย แล้วก็อะไรนะ ลายเซ็นบัตเตอร์เบดนะ เพราะที่ราคาน่าจะแพง อันนั้นก็ช่างมัน ถ้าพูดจริงๆก็อยากได้ตัวนี้มากกว่า สวยเลยนะครับ ดิเกรสนะฮะ แต่ถ้ามองการ์ดจริง อ่า สวยนะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ต้องแบบสะท้อนแสงหน่อย สวยมาก Dragonic Neo Flame เอ้ยไม่ใช่ Dragonic Overlord The Great นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ Vanguard Thai อาจจะนานๆลงทีนะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาไปเล่นกับเพื่อนเท่าไหร่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ